พี่ตู่หลบซ้ายให้หน่อย
อะไรนะ
ถ่ายแล้วเห็นทะเลอ่ะ พี่ตู่หลบจริงๆหลบไม่ไปบังนะ
อ้าวเรือแล้วนะครับ
เมด่วนเม ใครจะลง TikTok
ได้หมดครับยังไงก็ได้ครับคุยกันได้เลยครับ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่เราทำตลาดก็เรือ Booking.com Airbnb อยากให้มีนโยบายทำแพลตฟอร์มเฉพาะ
ผมเยนยงพ่อเพชรนะครับซึ่ง เป็นนักธุรกิจทำการโรงแรมท่องเที่ยว รายแรกๆของจังหวัดพังงานะครับ
พวกผมในชาวฐานะชาวพังงารู้สึกปลื้มใจมากนะครับเพราะว่า ในรอบ 10 ปีเนี่ยเราไม่เคยมีนายกมาเยือนจังหวัดพังงาเลยก็ว่าได้นะครับ
สวัสดีครับกราบสวัสดี คณะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านนายแพทย์พรหมินทร์
ขอบคุณครับสื่อครับขอบคุณครับ
เลิศสุริเดช
โอเคนะครับสื่อโอเคนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่ม
พี่บิวพยายามจะให้นั่งอย่างนั้น
โอเคค่ะ
ได้หมดครับยังไงก็ได้ครับคุยกันได้เลยครับ มีข้อเสนอที่คล้ายคลึงกับที่ภูเก็ตเยอะมากนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน สนามบินชัดเจนครับว่าต้องการนะครับเพราะถือว่าเป็น bottleneck ตัวหนึ่งในการที่จะ นำนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเรื่องวีซ่านะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งสำคัญแต่ว่าอาจจะแตกต่างนิดนึง ตรงที่ว่าที่พังงาเนี่ยท่องเที่ยวในนักท่องเที่ยวหลักเนี่ยเป็นทางพวกที่มาจาก เขตหนาวทางยุโรปเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคนจีนจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็ต้องไปดูตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องของ หลายๆเรื่องครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่คล้ายคลึงกันกับที่ภูเก็ตนะครับ ก็ต้องถือเป็น priority อันหนึ่งของพรรคเพื่อไทยครับนะครับที่ต้องผลักดันให้เกิดขึ้นเพราะว่าแน่นอนครับชัดเจนว่าสนามบินไม่พอ นะครับสล็อตบินไม่พอนะครับ
ท่านนายกอะระยะสั้นนะฮะเราจะเอาสนามบินเดิมมาปรับปรุงก่อนหรือว่าเราจะสร้างใหม่ก่อนเลยอะ
อันนี้ต้องขอไป รับฟังความเห็นทั้งหมดก่อนของทุกท่านก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำก็อยากทำให้ดีเลยนะครับเข้าใจว่ามีแผนอยู่แล้วนะครับมี การมาร์คที่ไว้เรียบร้อยแล้วว่าตรงไหนต้องทำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับแต่พอดีผมยังไม่ได้อ่าน Facebook ของท่านนะครับเดี๋ยวก็จะรับไปพิจารณา นะครับก็มีหลายท่านที่อยู่ในรัฐบาลเดิม นะครับทางเราก็ขอไปอนุญาตไปพูดคุย ไปรับฟังงานที่ทำค้างไว้นะครับโดยเฉพาะยิ่งงานลงทุนที่มาจากต่างประเทศ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถต่อยอดต่อไปได้นะครับ
เหมือนแผน
ก็ต้องมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วในส่วนไหนที่ทำได้หรือทำไม่ได้อย่างไร นะครับเพราะช่วงที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วบางอย่างเนี่ยจะล็อกไปเลยยาวยาว 20 ปีเนี่ยต้องดูถึงเรื่องความเหมาะสมด้วยเพราะโลกปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปได้เร็วพอสมควรเหมือนกันนะครับเรื่องของ geopolitics อะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันต้องมาดูให้ดีๆก่อนนะครับก็ไม่อยากจะบอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมขอศึกษาก่อนนะครับ
ค่ะครม.ใหม่ก็ลงตัวขึ้นพร้อมที่จะเสนอชื่อ
ใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงครับใกล้เคียงพยายามเต็มที่ครับทราบว่า พี่น้องสื่อมวลชนอยากจะทราบเรื่องนี้นะครับใกล้เคียงผมคิดว่าใกล้เคียงดีกว่านะครับใกล้เคียงก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงเขานะครับมีคณะเจรจาซึ่ง
ไทยไทย
ความคืบหน้าในการเจรจาก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับต้องลงรายละเอียดด้วยว่ารัฐมนตรีช่วยควบคุมกรมอะไร นะครับอยู่ในช่วงระหว่างการต่อรองในเรื่องการพูดคุยกัน สำคัญเหนือสิ่งใดก็เรื่องของความถนัด ของบุคคลที่จะมาดูแลใน กรมนั้นๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเอา ความเจริญของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับไม่ใช่เรื่องของการแบ่งสรรอะไรอย่างเดียวนะครับ
ในส่วนของเพื่อไทยตอนนี้ลงตัวหมดหรือยังครับ
เกือบใกล้เคียงมากแล้วอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนะครับใจเย็น
แล้วกระแสข่าวที่ออกมาฮะมันมีการขยับกระทรวงใหญ่อย่างกระทรวง
อย่างเรื่อง มหาดไทย
ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ต้องดูไปก่อนครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนแล้วกันว่ามีการแบ่งกันยังไงมันมีรัฐมนตรีช่วยด้วยมีอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวใจเย็นนิดนึงนะครับ
ท่านนายกครับ
ขอบคุณครับคำถามนี้คำถามที่ดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้การค้าโลกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเรื่อง FTA เรื่องการเปิดตลาดใหม่ๆเรื่องเชื้อเชิญนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับตามความเข้าใจของผมผู้แทนการค้าไทยเนี่ยมี5คนแล้วสามารถตั้งประธานได้อีก1คน นะครับเราก็คงต้องอันนี้คงเป็นหัวหอกสำคัญในการที่ จะพัฒนาประเทศครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ
อันนี้ ทั้งหมดนี้จะไหมครับทั้ง5คนและก็ประธานเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ต้องให้เกียรติกันนิดนึงนะครับเราดูความเหมาะสมเราดูความสามารถของบุคลากรต่างๆดีกว่าอย่าไปบอกว่าเป็นของใครอะไรยังไงดีกว่านะครับเราเอาประเทศชาติเป็นที่ตั้งดีกว่านะครับ
ของเพื่อไทยที่บอกว่ายังไม่ลงตัวครบ100%นะคะมันยังติดอยู่ตรงไหนตรงจุดไหนบ้างคะ
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆครับ นิดหน่อยนิดนึงอีกนิดนึง
แต่อย่าง
2-3 ตำแหน่ง
ทีมเศรษฐกิจที่คุณเศรษฐาเองก็จะควบผ่านแล้วก็คิดว่าจะเป็นทีมเศรษฐกิจแข็งแกร่ง
อยากให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่าครับไม่อยากพูดนะครับเต็มที่ครับพยายามเต็มที่ครับ ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะลำบากเศรษฐกิจที่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทราบว่าความคาดหวังสูง นะครับแต่ว่าเราผมเชื่อว่าคนที่ถูกคัดเลือกตัวมาเนี่ยก็ พร้อมที่จะทำงานลืมความเหน็ดเหนื่อย นะครับ
รัฐมนตรีช่วยคลังนี่ต้องรู้มือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลยใช่ไหม
เป็นธรรมดาครับที่ต้อง ทำงานร่วมกันได้ครับแต่ผมเชื่อว่านะครับว่าถ้าเกิดเอาปัญหาเอาโจทย์ของความลำบากของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมาจากพรรคไหนจะเป็นใครก็ตามทีเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้เราคุยกันได้แล้วน่าจะทำงานด้วยกันได้ครับไม่อยากไปตั้งแง่มาจากพรรคไหนเป็นใครอะไรยังไง นะครับผมว่า ทุกพรรคทั้งเขาจะ11พรรคใช่ไหมครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ ถ่องแท้ ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนเข้าใจถึงปัญหา เข้าใจถึง การที่เราต้องเดินไปข้างหน้าก้าวข้ามความขัดแย้งไปนะครับ
ตำแหน่งมท.1เดิมมีชื่อของคุณภูมิธรรมนะซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในพรรค
นิดนึงนะนิดนึงใจเย็น
เสียใจไหมคะ
ผมว่าทุกคนเข้าใจหมดนะครับแล้วก็ตำแหน่งกระทรวงใหญ่ๆนี่ผมเชื่อว่าเราเองเราก็มีการ พูดคุยกันแล้วนะครับคิดกันดีแล้วแล้วก็ หลายๆท่านที่เป็นผู้ใหญ่ในแต่ละพรรคเอง ก็ไม่ได้มีความชำนาญแค่กระทรวงเดียว หลายๆท่านก็ผ่านการดูแลงานมาเยอะผมเชื่อว่าเหมาะสมครับแล้วก็ พร้อมครับขอบคุณครับ
วันจันทร์นี้ครับท่านนายกจะนิ่งไหมครับ
หวังว่าครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเองผมเองเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเพราะถือว่าเป็นมาตรการที่เราเป็นมาตรการหลักของพรรคเพื่อไทย เราเดินหน้าเต็มตัวแน่นอนครับขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ วัน จันทร์กับอังคารนี้ก็จะมีเชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาพบปะพูดคุยกันรวบรวมข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวขอเขียนไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งนะครับก็หวังว่าภายในไตรมาส 1ปีหน้าน่าจะทำได้ นะครับไปไตรมาส 1ปีหน้าครับ
ท่านนายกคะเห็นล่าสุดมีผลเล็งฟื้นความเชื่อมั่น
ผลงานครับผลงานอย่างเดียวครับผมเอาผลงานอย่างเดียวครับวันนี้เราทำงานตลอดทุกวันทุกคนนะครับไม่มีความเหน็ดเหนื่อยครับ
มั่นใจว่าตั้งแต่ start day one มาตอนนี้ความเชื่อมั่นเพื่อไทยฟื้นกลับคืนมาหรือยัง
เรื่องความคาดหวังของคนเนี่ยเรา control ไม่ได้นะครับเราควบคุมไม่ได้ แต่ว่าผมยืนยันครับว่าคณะทำงานของพรรคเพื่อไทย และผมมั่นใจว่าถ้าได้คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเต็มที่ครับทุกคนเข้าใจถึงความบอบบางทางด้านสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ที่เราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ครับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไมค์ด้วยครับไมค์ใครฝากไว้ด้วยครับใครฝากไมค์ครับ
ครับหลายคนครับหลายคนครับหลายคนครับ แถวนี้ครับ ไม่ขอพูดครับไม่เหมาะสมครับ